อ่ะสวัสดีครับ นี่จะเป็นวิดีโอที่ทำให้เรารู้วิธีทำเนาะเอ่อดูนะครับ อันดับแรกเราต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะเขาบอกว่า ดูโจทย์นะ No, no, knowing that the central portion of the link B D has a uniform cross-sectional area หมายความว่าอะไร หมายความว่าที่ตรงกลางของก้าน B D เนี่ย มีพื้นที่หน้าตัดสม่ำเสมอ อ่ะ บรรทัดต่อมานะ Determine the magnitude of the load P for which the force in the link B D is forty kilonewton อันนี้ก็คือ บอกว่าให้ระบุขนาดขนาดนะ magnitude คือขนาดนะ ให้ระบุขนาดของ P เมื่อเมื่อมีแรงภายในของก้าน B D เท่ากับ สี่สิบ กิโลนิวตัน หมายความว่าอะไร หมายความว่าเมื่อในแรงแรงภายใน B D เนี่ย ตัวเนี้ยแรงตัวเนี้ยมีค่าเท่ากับ สี่สิบ กิโลนิวตัน แล้วไอตัว P เนี่ย ไอแรง P เนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โอเคไหม นี่คือคำถาม แล้วก็บรรทัดสุดท้าย แล้วก็ให้อะไร ให้วาด free body diagram ของ A B D ด้วย อ่า โอเคไหม นี่คือเราแปลโจทย์แล้วนะ อ่า เราจากโจทย์เราหนึ่งต้องการทราบขนาดของ P สอง วาด F B D แค่นี้ โอเคไหม อ่า ทีนี้เรามาดูวิธีทำนะ เอ่อ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะ ไม่สวยเลย เอาใหม่นะ อ่า มีก้าน B D เนาะใช่ไหม เออไม่ใช่ อันนี้คือก้าน A C ก่อน อ่า นี่คือก้าน A C โอเคไหม นี่คือจุด A อันนี้คือจุด C ถูกไหม นี่เราต้องวาด free body diagram เราแยกวัตถุออกมาเนาะทีละชิ้น อันนี้คือ B แล้วก็ D อ่า โอเคไหม นี่มันจะมีแรง B D อยู่ตำแหน่งนี้ นี่คือมี B D อยู่อย่างนี้ อ่า นี่ แล้วเราก็ระบุข้อมูลที่โจทย์ให้มาเนาะ อ่า อันนี้เท่าไหร่ ห้าร้อยสิบ อ่า อันนี้คือห้าร้อยสิบ แล้วก็ระยะ อันนี้คือสองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตรอ่า แล้วก็จาก C มา B เนาะ นี้ให้เป็นตำแหน่งเดียวกันเลยนะ สองอันเนี้ยยาว สี่ร้อยห้าสิบ อ่า แล้วก็จาก B มา A ยาวเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนะ อย่าลืมหน่วย อืม มิลลิเมตร เนาะ อ่า แล้วก็ตรงนี้ หนึ่งสามห้า มีแรง P ตรงนี้ เอ่อ ตรงนี้ หนึ่งสามห้า เรา เราต้องวาด free body diagram ให้มันเสร็จก่อนเนาะ อย่างนี้ ไหม เรามีแรง บี ดี อย่างนี้ อ่า เขาบอกว่า บี ดี มีแรงภายในเท่ากับ สี่สิบ ถูกไหม อันนี้เป็นมุมฉาก อืม ถ้า อ่า ดูนะ เอ่อ เดี๋ยวพี่จะไล่ฟังนี้คือ ถ้า บี ดี มีแรงภายในเท่ากับ สี่สิบ มันจะทำให้เกิดโมเมนต์รอบจุด C โมเมนต์คือเกิดการหมุน ถูกไหม เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่า บี ดี เนี่ยมันไม่ขนานกับ ซี บี โอเคไหม ดูทิศทางนะ ถ้าดูนะ ตรงนี้คือจุด อันนี้คือ เอ่อ C มันไม่มีอะไรที่มันสว่างสว่างเลยเหรอ อ่า แป๊บนึงนะ อ่ะ ที่จุด C เนี่ย เออ นี่ ที่จุด C เนาะ จาก C มา B เนี่ย ทิศทางไปอย่างนี้ถูกไหม แต่จาก B ไป D อ่ะ มันทิศทางมันคนละทิศ เออ มัน มันไม่ขนานกัน พอทิศทางมันไม่ขนานกันเนี่ย มันจะทำให้เกิด โมเมนต์รอบจุด C นั่นเอง โอเคไหม อ่า เนาะ คิดภาพ คิดภาพก็ได้ คิดภาพว่าถ้าน้องดึงเชือกเนาะ ถ้ามัดเชือกไว้ตรงปลายตรงเนี้ย ถ้ามัดเชือกหนึ่งเส้นไว้ตรงปลายตรงนี้ แล้วเราดึงลงมา ก้าน ก้านตรงนี้จะหมุนไหม ก้าน ก้านตรงนี้จะหมุนไหม ก็ไม่หมุนใช่ไหม แต่ถ้าเรามัดเชือกเฉียงๆอย่างดู ดูตรง บี ดี เนี่ย เรามัดเชือกเฉียงๆใช่ไหม แล้วเราก็ดึง จะทำให้ก้านตรงนั้นหมุน อ่า แล้วมันมีแรงเป็น สี่สิบ กิโลนิวตัน แต่โมเมนต์ก็คืออะไร โมเมนต์ อ่ะ โมเมนต์คือ โมเมนต์รอบจุด C เท่ากับแรง คูณด้วยระยะทางใช่ไหม ระยะทางที่ตั้งฉากกับแรง โอเคไหม ระยะทางที่ตั้งฉากกับแนวแรง หมายความว่าอะไร อ่า นี่คือระยะทาง เราได้ระยะทางจาก C มา B แล้ว นี่เรามีระยะทางแล้ว ทีนี้เรามาดูแนวแรงที่มันตั้งฉาก หมายความว่าอะไร หมายความว่าแนวแรงที่มันตั้งฉากก็คือตั้งฉากอย่างนี้ถูกไหม ตัว บี ดี ปกติมันยังไม่ตั้งฉาก ฉะนั้นเราต้องใช้การแตกแรงเพื่อให้มันมาตั้งฉากกับ ซี บี โอเคไหม เราถึงจะคำนวณโมเมนต์รอบจุด C ได้ โอเคเนาะ อ่ะ ทีนี้ไปเรื่อยๆก่อนเนาะ อ่ะ ทีนี้การที่เราจะแตกแรงได้เราก็ต้องรู้มุมใช่ไหม ทีเนี้ยเรามีข้อมูลอะไรบ้าง เรามี อ่า เราต้องการรู้มุมตรงนี้เนาะ ถูกไหม เพื่อที่เราจะได้ทำอะไร เพราะว่า บี ดี มันอยู่ในทิศอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่วาดแรงให้ดูนะ อันนี้คือแกนเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน อันนี้คือแกนถูกไหม x y x y อ่า ตัวนี้คือ บี ดี เท่ากับ สี่สิบ กิโลนิวตัน เราต้องแตกแรงออกมาให้มันอยู่ในแนวแกน x อย่างนี้ใช่ไหม เพื่อที่มันจะได้ตั้งฉากกับอะไร ตั้งฉากกับอะไร C แล้วก็ B ถูกไหม อ่า ถูกไหม ให้มันตั้งฉาก การที่เราจะแตกแรงเข้าได้เราต้องรู้มุมตรงนี้ ถูกไหม มุมตรงนี้ดูนะ มุม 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 มุมตรงเนี้ย เอ่อ เปลี่ยนสีก่อนนะ อ่า มุมตรงนี้ก็คือมุมตรงนี้นั่นเอง ให้เราคิดภาพนะ ให้เราคิดภาพ ให้เรายกสามเหลี่ยมตัวเนี้ยไปวางทาบกับรูปตัวนี้ มันจะเป็นรูปเดียวกันเนาะ เราจะเห็นชัดมากขึ้น โอเคไหม โอเค ทีนี้เราก็มาหาขนาดของมุมได้จากอะไร จากตรีโกณมิติพื้นฐานเลยก็คืออะไร ไซน์เซตาเท่ากับอะไร ข้ามเซตาไซน์คอสแทนข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด ทำได้ใช่ไหมอ่าไซน์เซตาเท่ากับข้ามมุมเซตาส่วนด้วยมุมฉาก อ่า อันนี้มาดู ด้านตรงข้ามมุมเซตาก็คือตรงนี้ ดูสามเหลี่ยมนี้ อันนี้คือด้านตรงข้ามมุมเซตาไอตัวสองขีดไอตัวสองขีดคือด้านตรงข้ามมุมเซตานะ อันนี้คือด้านตรงข้ามมุมเซตายาวเท่าไหร่สองร้อยสี่สิบใช่ไหม ยาวสองร้อยสี่สิบ แล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือเส้นนี้ขีดเดียว ยาวเท่าไหร่ห้าร้อยสิบใช่ไหมอ่า เวลาเราคำนวณก็คือไซน์เซตาเท่ากับไซน์เซตาเท่ากับตรงข้ามมุมฉากยาวเท่าไหร่สองร้อยสี่สิบใช่ไหมส่วนด้วยอะไร ข้ามส่วนด้วยฉากก็คือห้าหนึ่งศูนย์ถูกไหม ฉะนั้นมุมเซตาของเราก็จะเท่ากับอะไรอาร์คไซน์ใช่ไหมอาร์คไซน์สองร้อยสี่สิบส่วนด้วยห้าร้อยสิบอ่าจะได้เซตาออกมาเท่ากับยี่สิบแปดมั้งนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะยี่สิบแปดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะที่เคยทำไว้อ่าได้ยี่สิบแปดองศาเนาะถ้าเรากดถ้าเรากดตัวสีอือฮึเอ๊ะเด็กน้อยจะมีเครื่องคิดเลขไหมวะเอ่ออ่ะดูนะเราได้มุมเซตาออกมาเท่ากับยี่สิบแปดองศาเนาะใช่ไหม แสดงว่า แสดงว่าอะไร แสดงว่าเรา ถ้าเราอยากรู้ บี ดี เราก็เอา บี ดี มา เอ่อ แรงตรงนี้เนาะ บี ดี ในแนวแกน x นะ เราให้ชื่อว่า บี ดี เอ็กซ์ บี ดี เอ็กซ์ เท่ากับ บี ดี sin เซตา โอเคไหม จะเป็น บี ดี เอ็กซ์ เท่ากับ บี ดี มีค่าเท่าไหร่ บี ดี ก็คือ สี่สิบ กิโลนิวตัน sin เซตาของเราก็คือ ยี่สิบแปด องศา ก็กดเครื่องคิดเลขออกมาเป็น บี ดี เอ็กซ์ เท่ากับ สิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด กิโลนิวตัน อ่า ถูกไหม ทีนี้เราอยากรู้โมเมนต์รอบจุด C เนาะ หาโมเมนต์รอบจุด C เอ็ม ซี เท่ากับเท่าไหร่ ระยะทางจาก C ไป B ใช่ไหม ยาวเท่าไหร่ นี่โจทย์ให้มาแล้วก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ เราก็เอามาใช้ เอ็ม ซี เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร คูณด้วยระยะทาง เอ้ย ระยะทางที่ตั้งฉากกับแนวแรง คูณด้วยแรง แรงของเราก็คือเท่าไหร่ สิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด กิโลนิวตัน เราจึงได้โมเมนต์รอบจุด C มีค่าเท่ากับ แปดพันสี่ร้อยห้าสิบจุดห้า กิโลนิวตัน มิลลิเมตร แปดพันสี่ร้อยห้าสิบจุดห้า กิโลนิวตัน คูณด้วยมิลลิเมตร อ่า นี่ก็คือโมเมนต์นะ อ่า สังเกตว่าอะไร ตรงนี้เป็นจุด C เหมือนกันใช่ไหม อ่า พอจุด C มันมีโมเมนต์ เราได้โมเมนต์จุด C มาแล้ว เราได้ เอ็ม ซี มาแล้ว อ่า แสดงว่าอะไร แสดงว่าเราก็สามารถคำนวณหาค่า P ได้จากการนำโมเมนต์เนี่ยมาคำนวณต่อ โอเคไหม อ่า เราก็เอาโมเมนต์มาคำนวณต่อ เมื่อทราบ อ่า ทราบ เอ็ม ซี จะทราบ P ด้วย โอเคไหม จากอะไรเอามาดูรูปนี้ อ่า สังเกตนะ เวกเตอร์ P เนี่ย เห็นไหม เวกเตอร์ P มันก็ไม่ขนานกับ เอ ซี ถูกไหม เอ ซี เส้น เอ ซี คืออย่างนี้ แต่เวกเตอร์ P ไม่ขนาน ถูกไหม ดังนั้นถ้าเราทำให้เวกเตอร์ P เนี่ย มาตั้งฉากกับ เอ ซี ได้ แล้วก็จะได้ค่า P ออกมานั่นเอง โอเคไหม อืม อันนี้ก็จะเป็นมุม อ่ะ อันนี้มันจะเป็นมุมเซตาตรงนี้เนาะ ก็คือมุม เอ่อ เดี๋ยวจะวาดให้ดูนะ มันจะมีสาม ในแกน ใน ในขา อันนี้เป็นจุด C ใช่ไหม อันนี้เป็นจุด จุด A เนาะ ก็จะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ ถูกไหม อ่า นี่ก็เป็นแกนนะ เส้นแกน x y โอเคไหม มันก็จะเกิดมุมตรงนี้ มุมตรงนี้ มุมตรงนี้กับมุมตรงนี้มีค่าเท่ากันนะ เพราะว่ามันเป็นมุมแย้ง โอเคไหม แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็น P ใช่ไหม อ่า ตรงนี้เป็น P แล้วเราก็ทำให้ P มาตั้งฉากกับอะไร ทำให้ P มา อันนี้คือ P ทำให้ P มาตั้งฉากกับ เอ ซี นั่นเอง นี่คือ P เราให้เป็น P ที่ตั้งฉากเราให้ชื่อว่า พี อาร์ อย่างนี้ โอเคไหม เราจะได้ว่าอะไร พี อาร์ คูณด้วยระยะทางคือ เอ ซี จะเท่ากับโมเมนต์รอบจุด C นั่นเอง โมเมนต์รอบจุด C เรารู้แล้ว เอ่อ เอ ซี เราก็รู้แล้ว ถูกไหม เราจะได้ค่า พี อาร์ ออกมา โอเคไหม แล้วก็เอาค่า พี อาร์ เนี่ย มาคำนวณหา P ต่อ โอเคไหม อ่ะ ทีนี้เรามาดูนะ อืม มาดูนะ เอ่อ ตรงนี้ก็จะมีมุมเท่ากับเซตาเหมือนกันเนาะ อ่า ทีนี้เรามาดูนะ มาดู เอ่อ ระยะทางจาก C ไป A เนี่ยยาว เท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องคำนวณเอาเนาะ อืม ที่เรามาดู เรามาดูหามุมก่อนเนาะ มุมเซตาตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ใช่ไหม เรารู้อะไร เรารู้ระยะทางก็คือเรารู้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตรงนี้ใช่ไหม ก็คือด้านตรงข้ามมุมเซตา แล้วเราก็รู้อะไร ด้านประชิดมุมเซตาก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ บวกกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตรงนี้เนาะ นี่พี่ พี่จะบอก ก็คือเรารู้ เรารู้ เรารู้ระยะ ระยะทางตรงนี้แล้ว ถูกไหม แล้วเราก็รู้อะไร รู้ระยะทางทั้งหมดตรงนี้ ถูกไหม ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ บวกกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถูกไหม เราก็จะได้มุมเซตาออกมานั่นเองเนาะ อ่า โอเคไหม ฉะนั้นเรารู้ด้านข้ามกับด้านชิด อ่า ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด ข้ามชิดคืออะไร ไซน์คอสแทน ก็คือแทนใช่ไหม แทนเซตาเท่ากับข้ามเซตาส่วนด้วยชิดเซตา อ่า ดังนั้นเซตาก็เท่ากับอะไร ก็เท่ากับ arctan ใช่ไหม arctan ด้านข้ามเซตาก็คือเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ใช่ไหม ด้านชิดมุมเซตาก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ บวกกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ คือ ห้าร้อยเจ็ดสิบ อ่า เราจะได้มุมเซตาออกมาเท่ากับ อันนี้กดเครื่องคิดเลขเอานะ เอ่อ ได้มุมเซตาออกมาเท่ากับ สิบสามจุดสาม องศา อ่า หมายความว่ามุมตรงนี้มีขนาด สิบสาม องศา อ่า สิบสามจุดสาม องศา โอเคไหม ถ้าเรารู้ว่าตรงนี้มีขนาด สิบสาม องศาใช่ไหม อ่า ดูนะ เอ่อ อืม คือ พี อาร์ เนี่ยมันจะเท่ากับ P sin เซตา โอเคไหม ถ้าเราดูแกนดีๆนะ อืม จะอธิบายยังไงดี อ่า ดูนะ คือ พี อาร์ เนี่ยมันตั้งฉากกับ เอ ซี ใช่ไหม นี่คือ เอ ซี ถูกไหม ถ้าเราตีเส้นออกมายาวๆอย่างนี้ ถูกไหม มันจะตั้งฉากกันอย่างนี้ ถูกไหม อ่า แล้วก็ P อ่ะ เมื่อเราเอา P อ่ะมา sin เซตา คือ P มันก็เป็น เป็น เอ่อ เส้นที่อยู่ระหว่าง ที่ ที่มันอยู่ระหว่างไอ้ตัวตั้งฉากตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันมีมุมเท่าไหร่ ถ้าเราเอามา sin เซตา มันก็จะไปอยู่ในแนวแกน R ใช่ไหม หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเอา P มา sin เซตา ก็จะได้ค่า พี อาร์ ออกมานั่นเอง โอเคไหม อ่ะ อันนี้ช่างมันเก็บไว้ก่อนเนาะ โอเค เมื่อเราได้มุมออกมาแล้วใช่ไหม เรา อ่ะ เราก็สมมุติเราก็ เราคำ อัน อันดับแรกคือเราคำนวณ พี อาร์ ก่อน คราวนี้ อ่ะ เราได้ เราได้มุมมาแล้ว เราได้มุมมา ทีนี้เราก็มาหาระยะทาง เอ ซี เอ ซี อ่ะ มันคือด้านอะไร มันคือด้านตรงข้ามมุมฉากถูกไหม ด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองเท่ากับอะไร เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบห้ากำลังสองใช่ไหม คือด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองอ่ะ แล้วก็บวกกันเนาะใช่ไหม บวกด้วยอะไร ความสูงก็คืออะไร ห้าร้อยเจ็ดสิบ ยกกำลังสอง อ่า ถูกไหม ห้าร้อยเจ็ดสิบหรือเปล่า อ่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ ยกกำลังสอง ก็จะได้ เอ ซี เท่ากับเท่าไหร่ เอ ซี ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าร้อยแปดสิบห้าจุดแปด มิลลิเมตร ห้าแปดห้าจุดแปด มิลลิเมตร โอเคไหม นี่คือความยาวของจาก A ไป C อ่ะ แล้วก็เอา ห้าแปดห้าจุดแปด เนี่ย มาคูณกับ พี อาร์ ใช่ไหม ก็จะได้ค่าโมเมนต์รอบจุด C ใช่ไหม ซึ่งก็คือเท่ากับเท่าไหร่ เท่าไหร่เมื่อกี้ แปดพันสี่ร้อยห้าสิบจุดห้า อ่า แปดพันสี่ร้อยห้าสิบจุดห้า อ่า เราจะได้ พี อาร์ เท่ากับเท่าไหร่คราวนี้ พี อาร์ ก็จะมีค่าเท่ากับ แปดพันสี่ร้อยห้าสิบจุดห้า หารด้วยอะไร ห้าแปดห้าจุดแปด เนาะ ถูกไหม ก็จะได้ พี อาร์ เท่ากับ พี อาร์ ของเราก็จะเท่ากับ สิบสี่จุดสี่สอง กิโลนิวตัน สิบสี่จุดสี่สอง กิโลนิวตัน ตัวนี้ยังไม่ใช่คำตอบนะ หมายความว่ามันมีแรงมาตรงนี้ สิบสี่จุดสี่สอง กิโลนิวตัน อ่า อย่างที่พี่บอก พี อาร์ เท่ากับ P sin สิบสาม องศา ถูกไหม ดังนั้น P ก็มีค่าเท่ากับอะไร สิบสี่จุดสี่สอง หารด้วย sin สิบสาม องศา นั่นเอง ก็จะได้ค่า P ออกมาเท่ากับ ส่งเครื่องคิดเลขแป๊บนะ ก็ สิบสี่จุดสี่สอง หารด้วย ไซน์ สิบสาม องศา เนาะ สิบสี่จุดสี่สอง อันนี้คือกิโลนิวตันด้วยนะ อย่าลืมหน่วย หน่วยกิโลนิวตัน สิบสี่จุดสี่สอง กิโลนิวตัน หารด้วย ไซน์ สิบสาม องศา อืม ทำไมคำตอบไม่ตรงกับที่ทำรอบแรก อืม อ่า ได้ออกมาเป็น หกสิบสี่ กิโลนิวตัน อ่า นี่คือค่า P นั่นเอง